3 2
อาจิจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ในตัว Suzuki XL7 คันนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามอาจิมารับชมกับคันนี้กันค่ะ เปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ขึ้นมาแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบนแล้วก็เครื่องยนต์ค่ะของตัว Suzuki XL7 คันนี้ค่ะ คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ รหัส K15B 4 สูบ 16 วาล์ว multi-point ขนาด 1.5 ลิตร 1,462 ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่องชัก 74.0 คูณ 86.0 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 10.5 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 105 แรงม้าที่ 2,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 138 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 45 ลิตรค่ะ ใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆกันเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 814,000 บาท บวกค่าสีเพิ่มค่ะอยู่ที่ 819,000 บาทค่ะ คันนี้ยังมีข้อเสนอพิเศษค่ะ กับทางโชว์รูมซูซูกิสาขาพระราม 5 ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ย 0% ค่ะ 48 งวดค่ะ หรือพร้อมของแถมต่างๆอีกมากมาย และยังจะมีการอนุมัติค่ะ ง่ายผ่านไวเพียงแค่มีบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น LGBT สามารถกู้ร่วมกันได้ด้วยค่ะ ใครที่สนใจแคมเปญดีๆแบบนี้สามารถมาได้ที่โชว์รูมซูซูกิสาขาพระราม 5 ค่ะ และต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูมซูซูกิสาขาพระราม 5 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษกับตัว Suzuki XL7 รถครอบครัวคันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ